ในเดือนนี้เนี่ยต่างชาติขายออกไปประมาณ 27,000 กว่าล้านนะคะ อาจารย์มองว่าสัญญาณของการขายหนักขายก้อนนี้ที่เป็นก้อนใหญ่เนี่ยมันบ่งบอกอะไรคะ
เราเห็นนะครับเม็ดเงินเลือกอะไรบ้างครับเม็ดเงินเลือกถือเงินสดนะครับเพราะว่าดูทิศทางความชัดเจนมากขึ้นอันที่สองเนี่ยเม็ดเงินเนี่ยเลือกซื้อทองคำรวมทั้ง โฟลเนี่ยเลือกเกี่ยวกับคริปโต ไม่ใช่ว่าประเทศไทยประเทศเดียวที่โดนขายนะครับ emerging market เนี่ยนะครับออกไปเกือบ 2.5 แสนล้านเหรียญนะครับใน1สัปดาห์และเป็นการออกทีเดียวเนี่ยนะครับในช่วง1สัปดาห์ที่สูงสุดในรอบเกือบ4ปีด้วย สิ่งน่าสนใจคือณปัจจุบันนี้นะครับ นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยนะครับ underweight หุ้นไทยเนี่ยนะครับอยู่ประมาณสัก 0.8% ถ้าทำมานะครับก็มีโอกาสที่ FED เนี่ยลงดอกเบี้ยช้าลงนะครับน้อยกว่าที่ตลาดคาดนะครับทำมาเนี่ยนะครับมีโอกาสที่เงินเฟ้อสูงขึ้นนะครับมีโอกาสใช้นโยบายการคลังที่ ขยายตัวมากขึ้นมีโอกาสใช้นโยบายการคลังในการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยนะครับก็จะทำให้ตัวบอนด์ยิลด์ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับสภาสูงสภาล่างเนี่ยแน่นอนตลาดทุนนะครับ อเมริกาดีแต่ตลาด ทั่วโลกอาจจะไม่ดีนะครับ
Republican Sweep นะคะ เกิดชนะทุกสภาเลยค่ะอาจารย์ flow ที่หวังกันแสนล้านนะคะ แล้วก็ที่กีตาร์คุยกับอาจารย์ว่ามันอาจจะเป็น super cycle ของ fund flow เนี่ย มันจะสะดุดไหมคะอาจารย์ ถ้ากรณีที่เป็นทรัมป์ชนะแบบที่ทุกกระดานเลยหยวนอ่อนด้วยนะคะ มันอาจจะเอฟเฟกกับบาท แล้วก็เงินเอเชียด้วยเหมือนกัน งาน Follow the Future 2024 เปิดขายบัตรแล้ววันนี้ซื้อบัตรได้ที่ Zip Event จากปัจจัยในตลาดโลกเลือกตั้งอเมริกานะคะ หรือว่าอะไรเป็นสาเหตุของการขายในรอบของเดือนนี้คะอาจารย์
ครับ การขายของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยนะครับรอบนี้เดือนตุลาคมเนี่ยสอดคล้องกับการเลือกตั้งอเมริกาในอดีต4ครั้งหลังที่ผ่านมานะครับ ในอดีต4ครั้งหลังที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2008 นะครับก่อนการเลือกตั้งอเมริกา1เดือนเนี่ยนักลงทุนต่างชาติเนี่ยจะเป็นฝ่ายขายสุทธินะครับ500ถึง600ล้านเหรียญใน1เดือนนะครับ1เดือนหลังเลือกตั้งมาเนี่ยอย่างที่ผมเรียนครั้งแล้วนะครับว่าโฟลว์มันจะหยุดนะครับช่วงก่อนการเลือกตั้งนะครับเพื่อนะครับดูทิศทางความชัดเจนหลังเลือกตั้งนะครับเพราะว่าหลังเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่
ค่ะ
3-4 เรื่องนะครับอันที่1แน่นอนเรื่องของตัว tariff นะครับเรื่องภาษีนะครับ2เรื่องของ fiscal policy นะครับ3เรื่องของ bond yield รวมทั้งเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยของ FED ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยการเลือกตั้งอเมริกามีผลต่อทิศทางโฟลว์โลกแน่นอนนะครับแต่การขายของนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยนะครับใน1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยสอดคล้องกับที่เขาทำเมื่อการเลือกตั้ง4ครั้งที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ปี 2008 นะครับแม้กระทั่งปีที่ ทางเดโมแครตชนะนะครับเมื่อปี 2008 หรือ 2010 เนี่ย2012 นะครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ยนะครับก่อนการเลือกตั้ง1เดือนเนี่ยนะครับนักลงทุนต่างประเทศก็ขายมาสัก500 ถึง 600 ล้านเหรียญนะครับรอบนี้ก็สอดคล้องกันนะครับ ผมขออนุญาตดูนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับก่อนการเลือกตั้งอเมริกาเนี่ยนะครับจะเกิดอะไรขึ้นกับ flow บ้างนะครับใน 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นนะครับเม็ดเงินเลือกอะไรบ้างครับเม็ดเงินเลือกถือเงินสดนะครับเพราะว่าดูทิศทางความชัดเจนมากขึ้นอันที่2เนี่ยเม็ดเงินเนี่ยเลือกซื้อทองคำนะครับก็คือว่า flow เนี่ยซื้อทองคำ100,000เกือบมากกว่าแสนล้านบาทนะครับใน1สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับรวมทั้ง flow เนี่ยเลือกเกี่ยวกับคริปโตนะครับซื้อไป 1.2 พันล้านเหรียญนะครับรวมทั้ง flow ออกจาก emerging market นะครับไม่ใช่ว่าประเทศไทยประเทศเดียวที่โดนขายนะครับ emerging market เนี่ยนะครับออกไปเกือบ 2.5 แสนล้านเหรียญนะครับใน1สัปดาห์และเป็นการออกทีเดียวเนี่ยนะครับในช่วง1สัปดาห์ที่สูงสุดในรอบเกือบ4ปีด้วยนะครับฉะนั้นจะสังเกตนะครับว่าเม็ดโฟต่างๆเนี่ยนะครับเลือกที่จะถือเงินสดนะครับเลือก ที่จะ ซื้อสินค้าปลอดภัยนะครับรวมทั้งมีการคาดการณ์นะครับว่า ประธานาธิบดีนะครับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีโอกาสชนะนะครับจะสังเกตนะครับว่า หุ้นที่เกี่ยวกับประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยกับ outperform เข้ามานะครับอาทิเช่นสินทรัพย์พวกคริปโตต่างๆนะครับแต่บังเอิญวันนี้โชคดีนิดนึงนะครับที่ว่าตลาดทุนนะครับตลาดทุนเอเชียเนี่ยเริ่มมีสัญญาณเขียวมานิดนึงนะครับอันนี้เนื่องจากอะไรครับเมื่อประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับในเว็บไซต์ชื่อว่า polymarket.com นะครับ polymarket.com นี่เป็นเว็บไซต์ที่สำคัญยังไงนะครับเพราะว่าเป็นเว็บไซต์ที่เรื่องเกี่ยวกับการคาดการณ์พยากรณ์นะครับเกี่ยวกับอีเวนต์ต่างๆที่ใช้ข้อมูลนะครับฐานข้อมูลที่ใหญ่นะครับแล้วเขาเคลมว่านะครับเป็น the world largest นะครับ predictive market นะครับหมายถึงว่าเป็นแพลตฟอร์มนะครับที่คาดการณ์นะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับบังเอิญเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับเขาคาดการณ์ว่าอย่างนี้ครับว่า Republican เนี่ยจะ clean sweep นะครับ clean sweep นี่คืออะไรนะครับก็คือว่าชนะทั้งประธานาธิบดีนะครับชนะคอนเกรสหมดเลยนะครับทั้งสภาสูงสภาล่างเนี่ยนะครับ 49% นะครับแต่บังเอิญนะครับเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้นะครับลดเหลือ 44% นะครับก็หมายความว่าคือ การที่ว่า Republican จะ clean sweep ชนะหมดเลยเนี่ย chance ลดลงนะครับฉะนั้นตลาดเอเชียเนี่ยนะครับถึงเรียกว่ามีการ rebound ขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่านักลงทุนที่ติดตามเหตุการณ์สำคัญต่างๆของโลกเนี่ยสามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์นี้นะครับเพราะว่าเว็บไซต์นี้สามารถที่จะคาดการณ์เหตุการณ์พวกอีเวนต์ต่างๆนะครับโดยการใช้ฐานข้อมูลขนาดใหญ่ใช้ AI ประกอบนะครับอาทิเช่นนะครับมีการคาดการณ์ว่าใครจะเป็นแชมป์ พรีเมียร์ลีกด้วยนะครับก็คือเขาคาดการณ์ว่าเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งผมก็อยากคาดการณ์ผิดนะครับก็คือเมื่อเอิญผมเชียร์ลิเวอร์พูลอยู่นะครับ หรือแม้กระทั่งการคาดการณ์ว่า
ค่ะ
ทีมไหนจะชนะตัว UCL นะครับหรือชนะ NFL ต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งสังเกตนะครับให้เปอร์เซ็นต์ว่าทีมไหนชนะด้วยนะครับอย่าง
ค่ะ
NFL เนี่ยเขาให้ Kansas City Chiefs นะครับมีโอกาสชนะนะครับแต่ด้วย probability นะครับน่าจะเป็นแค่ 19% เองนะครับ Detroit Lions เนี่ยมีโอกาสชนะที่ 16% เนี่ยนะครับฉะนั้นนักลงทุนสามารถติดตามได้
ค่ะ
ความเคลื่อนไหวต่างๆในเว็บไซต์นี้นะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ฟรี
แล้วเขาแม่นยำใช่ไหมคะอาจารย์เขาแม่นยำใช่ไหมคะคือวิธีคำนวณวิธีการคาดการณ์เนี่ยเครื่องมือนี้เขาใช้รูปแบบใช้โมเดลไหนคะอาจารย์
คือเขาใช้เรื่องเกี่ยวกับ Database ทั้งหมดนะครับมา predict นะครับโดยการใช้พวก AI เข้าไปช่วยด้วยนะครับ ผมคิดว่ามีความเรียกว่าแม่นยำสูงนะครับแม่นยำสูงแต่ว่าอาจจะไม่ 100% นะครับนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแม้กระทั่งการคาดการณ์ การยิงระหว่างตัวอิสราเอลกับฮิสบอลเลาะห์นะครับมีการหยุดยิงเมื่อไหร่อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็มีการคาดการณ์ด้วยนะครับแต่ว่าต่างๆเนี่ยเขาใช้อีเวนต์นะครับปัจจุบันมาคาดการณ์นะครับนักลงทุนอาจต้องติดตามดูนะครับปีแล้วเนี่ยเขาก็มีการคาดการณ์นะครับว่า
ค่ะ
Kansas City Chiefs เนี่ยจะเป็น NFL ชนะ NFL นะครับลองดูปีนี้เขาจะคาดการณ์ถูกหรือเปล่านะครับ เป็นใช้ความน่าจะเป็น
ค่ะ
สถิติเข้าไปคาดการณ์ด้วยครับก็อันนี้เนี่ยทำให้ จะมีผลนะครับว่า โฟต่างๆเนี่ยจะเคลื่อนไหวตาม อีเวนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับผมขออนุญาตนะครับว่าอันนี้เมื่อกี้อัปเดตเรื่องเกี่ยวกับว่า นักลงทุนนะครับก่อนเลือกตั้งเนี่ยเลือกสินทรัพย์อะไรนะครับซึ่งก็เห็นชัดนะครับว่าไม่ว่าคริปโตทองคำต่างๆเนี่ย
ค่ะ
outperform ขึ้นมานะครับก็เลยขออนุญาตว่าถ้าดูนะครับเหตุการณ์ต่างๆหลังเลือกตั้งของอเมริกาเนี่ยมีผลแน่นอนนะครับ นะครับถ้าสมมตินะครับว่า ถ้า Republican ชนะทั้ง3อย่างเลยไม่ว่าจะเป็นตัวประธานาธิบดีนะครับสภาสูงหรือสภาล่างเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแน่นอนก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องเกี่ยวกับภาษีนะครับเพราะภาษีปัจจุบันเนี่ยอเมริกาเนี่ยอยู่ 21% นะครับถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายนะครับปีหน้าภาษีที่เหลือ 21% 21% เนี่ยมันลดตั้งแต่ปี 2017 นะครับช่วงนั้นเนี่ยที่โดนัลด์ทรัมป์เข้ามาสมัยแรกเนี่ยนะครับก็ออกกฎหมายฉบับหนึ่งนะครับลดภาษีนะครับ corporate income tax นะครับภาษีนิติบุคคลเนี่ย 35% เหลือ 21% นะครับไอ้กฎหมายนี้จะหมดอายุปีหน้านะครับถ้ามีการต่อนะครับหมายความว่าตัว ภาษีเนี่ยก็จะเป็นจาก 21 เป็น 35 เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นประธานาธิบดีนะครับคนที่มาคุมเรื่องเกี่ยวนโยบายการคลังเนี่ยนะครับจะมีผลต่อเรื่องภาษีอันนี้นะครับแล้วจะมีผลต่อการเคลื่อนไหวของ หุ้นดาวโจนส์นะครับหุ้น NASDAQ ต่างๆเนี่ยนะครับเพราะว่าภาษีปัจจุบัน
ค่ะ
21% นะครับอาศัยอานิสงส์จากการที่ว่าปี 2017 ตอนที่ทรัมป์นะครับเข้ามาสมัยแรกนะครับ ลดภาษี นิติบุคคลนะครับจาก 35% เหลือ 21% นะครับ แล้วภาพนี้นะครับถ้าสมมตินะครับโดนัลด์ทรัมป์มานะครับ ภาษี 21% เนี่ยก็มีโอกาสถูกลดเพิ่มเติมนะครับส่วนถ้าเกิดทางเดโมแครตมาเนี่ยนะครับเขาก็ประกาศแล้วนะครับว่าจะเพิ่มภาษีนิติบุคคลเพิ่มขึ้นนะครับก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นเป็น 28% นะครับก็ดีกว่าสมัย 35% นะตอนนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยการเคลื่อนไหวของระดับภาษีเนี่ยนะครับก็จะมีผลต่อเรื่องการผลการประกอบการนะครับของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นอเมริกานะครับอันนั้นอันที่1นะครับอันที่2เนี่ยแน่นอนนะครับเรื่องของตัว FED นะครับ สังเกตนะครับช่วงนี้ bond yield ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือคนคาดการณ์เรื่องเงินเฟ้อที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คือจะเห็นนะครับว่า ถ้าทรัมป์มานะครับก็มีโอกาสที่ FED เนี่ยลงดอกเบี้ยช้าลงนะครับน้อยกว่าที่ตลาดคาดนะครับรอบที่แล้ว ผมบอกนี้ครับว่า ตลาดคาดการณ์นี้ก็ว่า FED จะลงดอกเบี้ย3หรือ 3% นะครับในกลางปี 2025 นะครับ2026 นะครับอีก2ปีข้างหน้าเนี่ย2026 จะเหลือดอกเบี้ยประมาณสัก 3% นะครับรอบนี้นะครับถ้าทรัมป์มาเนี่ยนะครับมีโอกาสที่เงินเฟ้อสูงขึ้นนะครับมีโอกาสใช้นโยบายการคลังที่ขยายตัวมากขึ้นนะครับมีโอกาสใช้นโยบายการคลังในการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยนะครับก็จะทำให้ตัว bond yield ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ FED อาจจะลงดอกเบี้ยน้อยหรือช้ากว่าที่คิดนะครับฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนต้อง
แล้ว ก็มีที่มุมที่บอกว่าการขึ้นกำแพงภาษีของทรัมป์เนี่ยกับจีนก็ตามหรือกับประเทศอื่นๆก็ตามเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ต้นทุนสินค้าที่เข้าอเมริกาสูงขึ้นไปด้วยใช่ไหมคะตัวของ
ใช่ครับ
ค่าครองชีพก็จะสูงขึ้นเงินเฟ้อก็จะสูงขึ้นดอกเบี้ยก็ลงยากขึ้น
ใช่ครับถูกต้องครับเพราะว่า ถ้าทรัมป์ขึ้นภาษีจากจีน 60% ตามที่เขาหาเสียงไว้นะครับซึ่งตรงนี้คนที่จ่ายภาษีตรงนี้ก็คือคนผู้บริโภคอเมริกาเองนะครับฉะนั้นเป็นไปได้นะครับว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะช้าหรือน้อยกว่าที่คิดนะครับฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนอาจจะต้องดูปัจจัยอื่นละนะครับอาทิเช่นพวกการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับถ้าสมมุตินะครับว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยหรือ non farm payroll นะครับถ้าต่ำกว่า 50,000 ตำแหน่งนะครับตรงนั้นก็ บ่งบอกถึงเรื่อง recession
ค่ะ
เศรษฐกิจถดถอยนะครับถ้ามากกว่า 250,000 ตำแหน่งนะครับอันนี้ต้องระวังละหมายความว่า FED อาจจะไม่ลดดอกเบี้ยเลยนะครับหรืออาจจะ เรียกว่าการลดดอกเบี้ยจะช้าและ นานกว่าที่คิดนะครับอันนี้นักลงทุนต้องระวังนะครับฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตนะครับ
แต่ไม่ถึงกับเปลี่ยนใช่ไหมคะอาจารย์ไม่ถึงกับจะขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหมคะคือถ้าจ้างงานเกิน 250,000
ใช่ครับในสำนักวิจัยบางที่นะครับเขาระบุเลยนะครับว่าถ้า 250,000 เนี่ย FED จะไม่ลดดอกเบี้ยกลับขึ้นซะด้วยซ้ำนะครับมีสำนักวิจัยออกมาแล้วนะครับอันนี้ต้องนักลงทุนอาจจะต้องติดตามดูนะครับเพราะว่าไอ้สำนักวิจัยแต่ละที่เนี่ยก็มีเขาก็มีสิ่งที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ โอ้
มีสมมติฐานของเขานะครับแต่ว่าผมให้ดูตัวเลขกลมๆนะครับ 50,000 ถึง 250,000 นี่ถือแล้วว่าเป็นยังโอเคอยู่นะครับถ้าต่ำกว่า 50,000 แสดงว่าเกิด recession นะครับ 250,000 แสดงว่า FED อาจจะทำทิศทางตรงข้ามกับสิ่งที่เรากำลังคาดการณ์อยู่นะครับฉะนั้นนี่ก็ เลยกล่าวสรุปนะครับว่าถ้าเป็น Republican sweep นะครับก็คือว่าถ้าทางทรัมป์ชนะหมดเลยนะครับตั้งแต่ประธานาธิบดีนะครับสภาสูงสภาล่างเนี่ยแน่นอนตลาดทุนนะครับ อเมริกาดีแต่ตลาด ทั่วโลกอาจจะไม่ดีนะครับสิ่งที่ตลาดทั่วโลกเนี่ยถ้าเกิดสมมติ emerging market นะครับหรือว่าของไทยเองเนี่ยนะครับชอบอะไรบ้างนะครับแน่นอนคือชอบการที่ว่า Democrat นะครับ ชนะเป็นประธานาธิบดีแล้วก็เป็นลักษณะที่ว่าเป็น Democrat นี่ clean sweep นะครับก็คือว่าพรรค Democrat เนี่ยชนะทั้งประธานาธิบดีสภาสูงสภาล่างนะครับซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเว็บไซต์เนี่ย polymarket.com เนี่ยก็คาดการณ์อย่างนี้ครับว่า มีโอกาสที่เป็นแบบนี้เนี่ยอยู่ประมาณสัก27% นะครับก็ยังต่ำกว่าอาทิตย์ที่แล้วนะครับที่ว่า Republican clean sweep เนี่ยอยู่ประมาณ 49% นะครับฉะนั้นจะสังเกตนะครับว่า ภาพที่ Democrat ชนะทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับมีโอกาสน้อยกว่า Republican ชนะทั้งหมดครึ่งหนึ่งนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผลของการที่ว่าถ้าสมมตินะครับว่า Democrat นะครับ ชนะนะครับ ชนะหมดเลยเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้ก็ว่าภาษีอเมริกานะครับภาษีนิติบุคคลเนี่ยนะครับจะ 21% จะขึ้นไปประมาณสัก 28-29% นะครับแต่สิ่งน่าสนใจคือนะครับว่า ทางเดโมแครตเองเนี่ยก็มีนโยบายนะครับที่จะทำเรียกว่าเป็น AI regulation นะครับก็คาดการณ์นี้ก็ว่าตัว กลุ่มพวก AI ทั้งหลายเนี่ยอาจจะถูก regulate มากขึ้นอาจจะถูกควบคุมมากขึ้นนะครับฉะนั้นก็จะมีส่งผลเสียต่อ หุ้นบางตัวนะครับที่เกี่ยวกับ AI นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่าทางเดโมแครตเนี่ยนะครับก็คือจะคงเรียกว่าภาษีบุคคลธรรมดานะครับก็อาจจะเรียกว่าลดลงนะครับแต่ว่าไปเพิ่มภาษีนิติบุคคลมากขึ้นนะครับต่างๆเนี่ยนะครับ ตอนนี้ตลาดทุนนะครับใน emerging market ชอบอะไรบ้างนะครับตลาดทุน emerging market เนี่ยรวมทั้งไทยเองเนี่ยชอบอะไรบ้างครับชอบสิ่งที่เรียกว่าเป็นเรียกว่าDemocrat sweep นะครับหรือว่าถ้าทรัมป์มานะครับให้เป็น คอนเกรสเนี่ยเป็น divide นะครับก็คือแบ่งอันระหว่างสภาสูงสภาล่างที่ไม่มีพรรคใดพรรคหนึ่งครอบคลุมหมดนะครับฉะนั้นเนี่ยก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่เป็นแบบนี้เนี่ยหมายความว่าการใช้ policy ต่างๆของเขาเนี่ยมีการคานอำนาจกันนะครับฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับว่าตลาดทุนเนี่ยนะครับใน emerging market ชอบอยู่2อย่างนะครับอันที่1นะครับจะต้องไม่มีการเพิ่ม
ค่ะ
tariff นะครับภาษีที่รุนแรงนะครับพูดง่ายว่าความกลัวเรื่องภาษี ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะต้องลดลงนะครับอันที่2เนี่ยนะครับอเมริกาต้องมีเรียกว่านโยบายการคลังที่อ่อนแอนะครับถ้าเมื่อไรก็ตามนโยบายการคลังที่อ่อนแอเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือค่าเงินดอลลาร์เนี่ยเขาจะนะครับ เขาจะอ่อนลงนะครับฉะนั้นเนี่ยก็คือทำให้ flow ไหลเข้า emerging market นะครับ มีสำนักวิจัยที่หนึ่งนะครับก็คาดการณ์อย่างนี้ครับว่า ถ้าทรัมป์มาเนี่ยนะครับชนะทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับทั้ง คอนเกรสเนี่ยนะครับค่าเงินหยวนของจีนเนี่ยนะครับจะขึ้นไปมา 7.8 หยวนต่อดอลลาร์ นะครับถือว่าอ่อนนะครับอ่อนนะครับอันนี้ก็ flow ออกจากจีนเลยนะครับแต่สมมตินะครับว่าถ้า in the best case เลยนะครับว่าถ้าเป็น Democrat sweep นะครับก็คือจะทำให้ค่าเงินหยวนนะครับแข็งขึ้นมาที่ระดับ 6.75 นะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่าผลการเลือกตั้งจะมีผลต่อเรื่องค่าเงินด้วยนะครับก็จะทำให้จะมีผลต่อที่ทาง fund flow นะครับ ก็เลยขออนุญาตว่าถ้าเรามองข้ามไปเลยนะครับมองข้ามไปเลยว่าถ้า ผลการเลือกตั้งออกมาเป็นรูปอย่างนี้แล้ว flow เข้าเมืองไทยจะเป็นไงนะครับ